โอ
ตอนนี้เป็นยัง้ไงบ้างคะ
ตอนแรกก็ก็เซครับเซกระทบแน่นอนครับเจ้าภาพต้องต้องต้องรู้สึกแย่อยู่แล้วไม่ไม่ต้องเจ้าภาพครับเราเองเราก็เฟลครับแต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ต้องเข้าใจว่าหมอลำเขาอยากเติบโตอยู่แล้วทุกคนก็มีทิศทางของตัวเองซึ่งเราก็อวยชัยทุกคนว่าไปแล้วขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนอันนี้สิ่งที่บอสโจกับเราทำอุ้ยใจหายครับจากจากเป็นจากตายใจหายหมดครับ
ขอคำถามแรกค่ะ เมื่อกี้พี่ณวัฒน์มีการแซวบนเวที
ครับ
ว่ารายการหมอลำไอดอลจะมา on ทางออนไลน์แล้ว
<laughs> บอสแกก็แซวแกแกชอบแซวครับไม่มีอะไรครับเอ่อซีซั่นสามยังอยู่ในกระบวนการที่ตกผลึกเพื่อให้มันเข้มข้นขึ้นครับเราอยากจะเปลี่ยนรูปแบบให้มันสนุกสนานขึ้นเหมือนที่บอกทุกครั้งว่าหมอลำไอดอลเนี่ยทุกๆปีจะไม่เหมือนกันครับผม
อ่าก็คือยังยืนยันว่ายังจะมีซีซั่นต่อไปแล้วก็ยังออกอากาศทางช่องเดิมอยู่
ครับผม <laughs>
ปีนี้เฮียได้คิดไว้ไหมคะว่าความพิเศษของซีซั่นสามมันจะต่างกับซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองยังไงบ้าง
คือที่คุยไว้อะอยากจะได้วงจริงๆแข่งจริงๆแต่มันก็อย่างที่บอกหมอลำเนาะมันมีเรื่องของบรมครูแล้วก็วงเล็กวงใหญ่อันนี้อยู่ในกระบวนการที่กำลังประสานงานประสานงานกับทีมงานของทุกวงอยู่ว่าเราจะทำไงดีให้ได้สิบสองวงชนกันอย่างเงี้ยฮะนี่คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดครับในในในซีซั่นสามครับผม
แต่สุดท้ายแล้วก็คือความม่วนความจอยก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแน่นอนครับถ้าเกิดมันมาในลักษณะที่เป็นวงแข่งกันเองเนี่ยมันจะยิ่งได้ได้ความสนุกของแฟนคลับของเขาจริงๆที่มาเชียร์วงของตัวเองในการที่จะทำโชว์โชว์วัฒนธรรมปีนี้ใครจะได้อย่างเงี้ยครับจริงๆใจผมอยากทำหมอลำอวอร์ด ก็คือมีเชิดชูไปเลยว่าปีนี้ลำเรื่องของวงนี้ได้ที่หนึ่งเหมือนกับภาพยนตร์นะครับแล้วก็เหมือนกับนางเอกยอดเยี่ยมนางเอกดาวร้ายยอดเยี่ยมอย่างเงี้ยครับเราอยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งมันจะทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตัวนักแสดงเองได้รู้ว่าเฮ้ยคนทั้งประเทศหรือมหาชนหรืออวอร์ดเนี่ยบอกแล้วนะว่าเธอเนี่ยเป็นตัวร้ายที่เด่นที่สุดอย่างเงี้ยครับ
นี่ค่ะทีนี้มาถึงสถานการณ์ของสาวน้อยลำเพลินบ้างค่ะตอนนี้เป็นยัง้ไงบ้างคะ
โอ ตอนแรกก็ก็เซครับเซโชคดีครับผมผมมักจะเจออะไรที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อเพื่อนที่ดีนะครับอย่างเสี่ยวโจของผมและซ้อนุชอย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องดีๆที่พอมันเจอเรื่องพวกนี้เราก็เซเราก็รู้สึกทุกข์เขาก็ทุกข์แต่พอสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย พอกลุ่มกลุ่มที่เป็นกลุ่มตั้งต้นแต่แรกนะน้องเขาต้องเข้าใจว่าหมอลำเขาอยากเติบโตอยู่แล้วทุกคนก็มีทิศทางของตัวเองซึ่งเราก็อวยชัยทุกคนว่าไปแล้วขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนอันนี้สิ่งที่บอสโจกับเราทำแล้วพอบอสเขาส่งทีมเสริมหรือทีมที่จะมาเป็นทีมหลักทั้งคนบริหารแล้วก็ตัวหลักเนี่ยโอ้โหหายห่วงเลยครับเรียกว่าไปอีกก้าวหนึ่งเลยเพราะว่ากลุ่มนี้ใช้คำว่าโซเชียลอยู่ในมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ละคนเนี่ยมาลัยหลักล้านทุกคนแล้วก็โซเชียลเก่งทุกคนซึ่งอนาคตอย่างที่เหมือนที่บอสพูดเมื่อกี้เลยฮะว่าสุดท้ายโซเชียลคือจะต้องยืนหนึ่งในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือการขายของดังนั้นผมว่าสิ่งที่บอสเอาเข้ามานะตอนนี้ตอบโจทย์หมายถึงบอสโจผมนะฮะที่จะมาเข้าในสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดทั้งเจ้าภาพแล้วก็การที่จะทำให้สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยอยู่ในโซเชียลเยอะขึ้นครับผม
ตอนที่ทางทีมเขาประกาศแบบลาวงออกจากวงอย่างเงี้ย
ครับ
มันแบบกระทบกับวง ยังไงบ้างคะ
กระทบแน่นอนครับเจ้าภาพต้องต้องต้องรู้สึกแย่อยู่แล้วไม่ไม่ต้องเจ้าภาพครับเราเองเราก็เฟลครับแต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลงให้ได้แล้วก็พอเกิดปุ๊บก็ต้องตั้งหลักให้ทันแล้วก็ต้องรีบแก้โชคดีมากที่ลูกๆทุกคนเนี่ยบอกก่อนล่วงหน้าแล้วทำให้เราตั้งตัวได้เร็วและทันครับผม
เห็นว่าออกไปพร้อมกันทีเดียวสิบกว่าคนเลย
ใช่ครับเกือบสิบคนครับผม
เราได้ถามความแบบมันเกิดจากอะไรทำไมถึงออก
เอ่อ ถ้าถามอย่างอย่างตัวท็อปเองเนี่ยนะครับท็อปธนาชัยเนี่ยเขามีเจตนาของเขาอยู่แล้วแล้วเรารู้แต่แรกอยู่แล้วว่าน้องเนี่ยต้องมีวงของตัวเองอันนี้ท็อปนะครับซึ่งดีใจแล้วก็อวยชัยกับน้องส่วนน้องก้อยเนี่ยสำคัญสุดเลยครับสุขภาพ น้องร้องไม่ได้จริงๆครับแล้วหมอสั่งห้ามเลยจริงๆเพราะว่าหนึ่งจากเอ่อเอ่อกล่องเสียงเขาเสียแล้วก็กระเพาะเพราะว่ากินยาแก้อักเสบตรงนี้ด้วยตัวที่แรงเกินทำให้กระเพาะทะลุ แล้วก็เป็นซีสต์ที่รังไข่อีกจบครับเพราะฉะนั้นสุขภาพสำคัญที่สุดเราคงไม่เอาน้องมาให้จนแบบจน กลางเวทีขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นน้องต้องพักครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ซึ่งสุดท้ายน้องก็เป็นลูกของพ่อโจอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
เรียกแอบใจหายไหมที่แบบว่าเขาเรียกว่านักแสดงคุณภาพออกไปมีเหตุผลเป็นของตัวเองในการออกจากวง
เหมือนตัวหลักหมดเลยอย่างเงี้ย
ครับ อุ้ยใจหายครับจากจากเป็นจากตายใจหายหมดครับเรื่องอันนี้เรื่องจริงครับจะจากเป็นจะจากตายใจหายหมดเพราะว่าเรามนุษย์เนาะมนุษย์อยู่กับความผูกพันแต่สุดท้ายอะไรที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆมันก็ทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วเพราะผมก็อยู่กับวงการหมอลำมาห้าปีเนาะและเป็นอย่างนี้ทุกปีครับผม
พี่หน่อยค่ะมันเหมือนมีข่าวบอกว่าจริงๆแล้วการที่นักร้องหรือว่าศิลปินลงจากค่ายสาวน้อยลำเพลินอ่ะเป็นเพราะว่าจะย้ายไปอยู่ค่ายค่ายน้องใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นมา
อันนี้จริงไหม
อ๋อ จากจากที่คุยกับลูกนะครับอย่างท็อปธนาชัยเนี่ยไปไปทำวงเองนะครับส่วนเอ่อฟอสนี่น่าจะกลับบ้านกับระเบียบนะฮะส่วนเจียงเป้งเขาอยากรำเพราะว่าผมอ่ะเอาเขาไปฝากกับเอ่อ เอ่อกับครูที่รำอยู่แล้วซึ่งเขาก็ตั้งใจเรียนเต็มที่เพื่อที่จะ perform เป็นของตัวเองเอ่อน้องก้อยป่วยเอ่อส่วนคนอื่นๆอย่างคำแคงก็น่าจะไปกับท็อปธนาชัยอยู่แล้วเอ่อคนอื่นๆน้องเอ่อนั่นเป็นลูกของของพ่อโจซึ่งเขาไม่ได้ตอบกับผมผมก็เลยไม่ได้คำตอบจริงแต่นี่ในส่วนที่ที่ที่น้องบอกกับผมของผมที่ผมรู้ก็คือประมาณนี้ครับ
เฮียครับ
เอ๊ะหน่อยไม่กลัวเจอเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
ไอ้นะฮะ
ไม่กลัวเจอเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เหมือนว่าไปอยู่วงใหม่แล้วเซอร์ไพรส์งี้นะครับ ถ้าถ้าถ้ารู้จักผมดีเนาะจะรู้เลยว่ายิ่งเกิดเยอะผมยิ่งชอบสังเกตไหมฮะเวลาผมจัดอะไรในในกรุงเทพอ่ะผมอยากได้วงที่แบบที่มีงานที่แบบสามารถมาทำการแสดงให้ได้จริงๆเพราะนั้นอย่างที่บอกผมไม่ได้ทำวงหมอลำเหมือนกับทุกคนที่จะต้องขายในตลาดอีสานผมอยากมีวงหมอลำคุณภาพเยอะๆเพื่อที่จะเอามาเสิร์ฟให้กับคนต่างภาคอันนี้มันคนละเป้าหมายกันเลยครับเพราะนั้นผมไม่เซอร์ไพรส์ไม่อะไรเลยแต่ว่าอย่างอย่างกรณีอย่างเช่นอีสานนครศรีอย่างเงี้ยฮะที่บอกว่ามีกรณีว่าเออของแม่เป้าอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องยังไงเพราะว่าแม่ก็เป็นตัวหลักเนาะก็ต้องคุยหาตรงกลางซึ่งสุดท้ายมันก็มีตรงกลางอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่า แป้นพิมพ์อีสานนครศรีเนี่ยมันปั๊มอะไรออกมาแล้วคนก็อยากได้ผมว่าเราควรภูมิใจครับกับวงหมอลำรุ่นใหม่เนาะที่แบบปั้นอะไรขึ้นมาแม้แต่คอนวอยคนก็อยากได้เพราะนั้นผมบอกกับบอสว่าเราภูมิใจเถอะเรามีความสุขมากเลยเพราะว่าทุกวันนี้เงินทุกบาทที่อยู่ในวงที่เราใช้ไม่เคยใช้จากวงหมอลำเลยกินข้าวเติมน้ำมันเราใช้เงินจากธุรกิจหลักเพราะนั้นแล้วบอสกับผมจะต้องทุกเรื่องอะไรเรามีเจตนาที่เป็นทุนให้เกาะอยู่แล้วว่าเรามาทำตรงนี้เพื่อให้ทุกคนมีรายได้มีอาชีพแล้วถ้าเกิดเขาสามารถมีรายได้ที่โตขึ้นเราควรดีใจครับเราควรส่งเสริมให้เขาได้ตรงนั้นมากกว่าครับ
คือเฮียโอเคใช่ไหมครับถ้าน้องๆจะย้ายไปเติบโตหรือแบบว่าไปอยู่ค่ายอื่นสำหรับเฮียที่พูดออกมา
อุ้ยคุณดูดิครับของผมเนี่ยเอ่อฟอสเนี่ยตั้งกี่ตั้งตั้งตั้งกี่ตั้งกี่วงแล้วอันนี้ฟอสเนาะแม้แต่น้องเอ่อล่าสุดน้องพาวเห็นไหมฮะผมผมไม่ติดเลยฮะผมไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าสุดแต่สุดท้ายก่อนจะไปเนี่ยผมมักจะให้เอ่อมักจะถามให้ก่อนถามเพื่อให้คิดไม่ถามเพื่อให้คิดว่าคิดดีแล้วแล้วที่จะไปอะดีใช่ไหมมันเหมือนการการเหยียบเรือนั่นแหละครับถ้าเรือนั้นมันแน่นกว่าตรงนี้ยินดีครับเพราะว่าทุกคนต้องไปถึงฝั่งเพราะเราไม่สามารถดูแลใครจนถึงเขาตายได้ดังนั้นเขาครอบครัวก็คือสำคัญเพราะนั้นเกิดเขาเลี้ยงดูครอบอย่างแม่เป้าอย่างเงี้ยเลี้ยงดูครอบครัวได้ลูกเขาต้องเลี้ยงอีกเพราะนั้นเรายินดีครับยินดีจริงๆแต่ก็ก่อนจะไปก็ต้องอย่างที่บอกแหละฮะก็ต้องคุยกันตรงก่อนถ้าเกิดเราเราตรงกลางเจอกันได้เราก็
เคลียร์ตัวเองก่อน
happy อย่างเงี้ยครับเพราะการเปลี่ยนแปลงมันก็เหนื่อยกับการที่จะต้องหาคนใหม่
เห็นเฮียบอกว่าเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็พร้อมรับมือได้เสมอแต่สำหรับเฮียมีคิดไหมครับว่าถึงว่าตัวเองแบบถึงจุดอิ่มตัวของการทำวงแล้ว
เอ่อผมผมผมมี step ชัดเจนครับอย่างเช่นผมอยู่กับหมอลำเนี่ยเพื่อเรียนรู้ตอนนี้ผมรู้แล้วแล้วผมตอนนี้ผมต้องการเป้าหมายคือ ไปต่างประเทศครับจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ใดๆก็ช่างและก็ต้องขายให้แพงขึ้นนี่นี่คือโจทย์หลักของผมเลยครับทำให้หมอลำมี value เพราะสุดท้ายหมอลำคือเรื่องปากท้องถ้าผมหาเส้นทางหาลู่น้ำให้เขาได้เงินเยอะขึ้นเมื่อไหร่พวกเขาอิ่มปากอิ่มท้องคุณภาพชีวิตเขาจะดีขึ้นแน่นอนครับ
ตอนนี้ปิดวงหรือยัง
เอ่อสาวน้อยลำเพลินโชว์ปิดแล้วอีสานนครศรีวันที่สิบสี่ครับ
ก็ทยอยเริ่ม
เนี่ยค่ะอย่างงานแสดงนี้อย่างเงี้ยค่ะสำหรับเฮียเองเฮียคาดหวังมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
ครับ ผมผมอย่างที่บอกทุกครั้งเลยผมดีใจมากที่บอสณวัฒน์กับนายห้าง ตกลงแล้วก็ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพราะว่าผมเป็นแค่ตัวเล็กๆเองเขาสองคนทำด้วยกันได้อยู่แล้วไม่ได้ต้องมีผมหรอกแต่ว่าผมอ่ะมีเจตนาอย่างเดียวเลยครับทำอย่างไรก็ได้ให้หมอลำของผมไปอยู่ทุกรูขุมขนของประเทศไทยนั่นคือโจทย์ของผมแล้วผมก็มองว่านี่คือยานที่เหมาะที่สุดเพราะแกนอยู่ทั่วประเทศไหทองคำอยู่ทั่วประเทศและมันคือ target เดียวกันและมันคือความรู้สึกความสนุกเดียวกันผมคงกระโดดข้ามไปอย่างอื่นยากดังนั้นตรงนี้เป็นเรืออีกลำหนึ่งเลยที่จะทำให้หมอลำของผมเนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางครับผม
เฮียค่ะวันที่ ทั้งคุณน้อยบอกตกลงว่าจะแบบมาร่วมกัน
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ย ผมว่า จริงๆอีกอันหนึ่งเลยครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่แนะแนะนำผมว่าเฮ้ยเนี่ยไปเป็นกาวใจไหมไปลองทำพอได้ไปคุยอะไรให้เกิดตรงนี้และพอเขาตอบตอบรับเนี่ยผมดีใจแบบเรียกว่าผมแทบกรี๊ดนะครับดีใจมากเพราะว่าของบอสเนี่ยโอ้โหฉุกฉุกเรียกว่ากระทันหันมากบอสบอกว่าอ่ะอยู่บางนาเดี๋ยวเจอกันเลยห้านาทีแล้วจบเลยครับส่วนประจักษ์ชัยเนี่ยไปกันเกือบเที่ยงคืนเลยครับเพราะว่ากว่าจะเจอคิวในห้างนะครับไปนั่งคุยแบบเยอะมากเขาก็เขาก็ต้องถามเยอะหลายอย่างเนาะแต่พอเขา say yes ปุ๊บอะผมผมผมโล่งเลยครับผมรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้หมอลำผมผมมองทุกคนต้องมองตัวเองเป็นตัวตั้งเนาะผมมองว่าหมอลำของผมคือทุกวงนะหมอลำทุกวงเนี่ย จะต้องมีพื้นที่ทำให้คนรู้จักเยอะที่สุดแหละ
เฮียเฮีย
เท่านั้นเลยครับ
ได้พอได้โปรเจกต์นี้แล้วโปรเจกต์เดิมที่ทำร่วมกับบอสณวัฒน์คือ Miss Universe ขอนแก่น
อ๋อ
ตอนนี้ไปถึงไหนอะไรยังไงคะจะมีจัดการประกวด
ครับอันนั้นอันนั้นเรียกเป็นหน้าที่เนาะเพราะว่าเราเป็น เอ็ม ดี เป็นหน้าที่ที่เราต้องหาสาวงามให้กับ ในในส่วนของจังหวัดขอนแก่นเพื่อส่งเข้าประกวด เอ็ม ยู ตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นี้ครับจะประกวดที่โฟกพระนคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้ครับเราจะได้แล้วฮะว่าจะเป็นใครครับผม
เดี๋ยวหน่อยครับ
ครับ
แล้วปกติฝรั่งอ่ะคือเห็นว่าเขาจะชอบแบบดนตรีของหมอลำมากเขาชอบมากทีนี้เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าเอาเนื้อเนื้อร้องแบบทำเป็นภาษาอังกฤษบ้างมีโกอินเตอร์อะไร
โอ้ยอันนี้คือโจทย์ที่เราทำครับและตอนนี้ผมมี band นะครับชื่อหมอลำแบนด์นะครับเอ่อหมอลำไอดอลแบนด์นะครับซึ่งจะไป on tour ที่อเมริกา นะครับเดือนกันยานี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยหมดแล้วครับก็จะเป็น band ดนตรีสดแล้วก็นักร้องอย่างออฟสุรพลอย่างเงี้ยฮะก็จะทำให้ต่างชาติเนี่ยได้รู้แล้วก็จะมีเพลงอย่างที่พี่บอกเลยครับมีความเป็นสากลแล้วก็ผสมดนตรีอีสานเราเพราะว่าลูกชายของผมฮะเขาเก่งดนตรีไม่ว่าจะเป็นพิณเป็นแคนตรงนี้สำคัญที่สุดเพราะนั้นตอนนี้ band เรากำลังซ้อมซ้อมอย่างเต็มที่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูโปรเจกต์นี้ต่อไปครับเป็นโปรเจกต์ที่จะเป็นเหมือนกับธนูลูกแรกที่จะพุ่งไปทุกที่ให้คนได้รู้จักคือต่างประเทศแล้วก็ในกรุงเทพอย่างเช่นผับในทองหล่ออย่างเพื่อนผมนะฮะก็มีผับในทองหล่อเยอะเขาก็ผมก็บอกเลยว่าขอเลยนะเดี๋ยวขอเอาทีมเอาวงนี้ไปทำการแสดงให้ต่างชาติได้ดูเพราะว่าทองหล่อเนี่ยต่างชาติเยอะมากเดี๋ยวเตรียมดูโปรเจกต์นี้ต่อไปครับ